ไปยางน้ำกลนเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิเวียนหัวล่ะ ไอ้ เพิ่นทำความสะอาดป่ายางเพิ่นจ้ะ แล้วตอนนี้พากันยางไปเอาหยังติ สิไปเอาผักติ๋วไปฝากแม่ยา ได้บ่ผู้แล้ว ยาสั่งความมาว่า โซ เอาผักติ๋วมาฝากกูดูเด้อว่าซั่น ทางลูกไผ่ก็บ่ทันตอบดอกเพราะบ่ทันไปเบิ่ง ตอนนี้ไปหาให้เฒ่าก่อน พญาแดงเราก็เบิดเครื่องตัดหญ้าแล้วต้องน้องต้องน้องต้องน้อง ยางมันก็โลนเบิดละพี่น้อง ปิดหน้ายางเรียบร้อย ได้เงินเนาะซื้อปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ป่ายางเนาะ
ฮะ
ได้เงินหวะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังเห็นว่ามันขึ้นแล้วนี่เด้อเห็นบ่
เออ
มันขึ้นเหรอ ไอ้ฉีดปุ๋ยมันเดี๋ยวเห็นบ่เบิ่งงามันติดมันขึ้นไหมมันหนากว่าเก่า
เออ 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 โอเค ฉีดปุ๋ยหมักเอาแหละเนาะ
ปุ๋ยหมาก็สีกล้วยห่อได้กี่ป่าน
เออ
นี่เดี๋ยวสีเขียวสีอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาก
กับอัน ใบไผ่ล้นก็เป็นสุ่มเสื่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเขาไฟออกเบิดเนาะมันเสียตัวไปอ้อมหน้าเขานะ
อืมดีคือกันแล้วแปลนมาลาย พอดีที่เป็นแนวเฮ็ดแล้ว
เขาไฟ
พญาแดง
อ้อมมันซึกเลยมาเลยนะ
อืม น่ะ ใช่หรอบอกไปติ๋วเจ้า
นี่เด้อต้นเดียวนี่เด้อ
ไป
นี่สิตัดลงมา
นิดหน่อยนี่
ต้น โอ้ยก็บ่หน่อยแล้ว หน่อยเท่าจังไดมันมีขนาดนี้
โอ้ นี่บ่ โอ้ได้อยู่สัน
โอ้ยได้อยู่แล้วหั่น
พันผ้าอยู่หันน่ะ
ว่าสิตัดจำหั่นนะ
เออเออนั่นน่ะผ้าอยู่หัน เอาผักติ๋วไปตอนไม่งี้ซับก่อนพี่น้อง
ชาตราวุธ โอ้ย
ต้นยังหัน
ส่วนม่วงเนื้อฟ้านโตกเล็กมันมีเงินซื้อโตกเล็กมากินครับ
โอ้ย
ยอด
ยังก็ดีเนาะ
โตกเล็ก โตกเล็กพี่น้องโตกเล็ก กำลังปง
เพิ่นตัดเอา
กำลังปง โอ้เยดโอ้เยดโอ้เยด
ปักติ๋ว หักได้บ่
เอ้ยไปสีมากินข่อยนี่ละ
พันบ่ทันขาด
บ่ได้ให้มันขาด
เหรอ
โอ้ย
โอ้เอาเขาเหาะลงมาโป่งอีกแม่นบ่
เอ้ย
โอ้ บ่ฮู้จักนี่แหละเนาะ
สีข้างหมูข้างหมาก่อน เพราะว่าเอิญว่า ภาษาอีสานสีข้างหมา
โอ้ยโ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 ย
เอามัน
โอ้เก็บผักติ๋วพี่น้อง แต่หมดสิกัดผู้โอ้ยมีแต่หมดแดงหั่น จังได๋ล่ะบัดนี้ เสียวแนวใดล่ะบัดนี้มีแต่หมดแดง
พี่น้องพี่ลงไปยัง ไม่ให้ลงไม่ให้ลง เอาอยู่ที่ มุดแดงก็ไปเอามุดแดงก็
โอ้ยโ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 อ้ยไม่น้อง โอ้โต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 อ่อนตัวอยู่บัดนี้
เอา มันมันหยุดก่อน หยาดเอาเลยนะพี่น้อง มุดแดงมันโผล่ไปตาแล้ว
มุดแดง มุดแดงเฝ้าปักผักติ๋ว คนกับว่ามุดแดงเฝ้าบักม่วงเนาะ สุภาษิตเพิ่นเว้า เพราะว่าผู้บ่าวผู้สาวเฝ้ากันนะ เอาผู้อื่นมาเอา มุดแดงหลายที่ไว้แน่ โอ้
กัดหู
เก็บผักติ๋วกันเด้อพี่น้องนะจ้ะนี่ละจ้ะ ว่าละจ้ะ